สวัสดีครับพี่ๆชาว Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่ทุกท่านนะครับกิจวาเลนไทน์ปีนี้ก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เป็นกิจกรรมเหมือนเดิมอยู่เวลา 2 วันนะครับผมจะอยู่ทางด้านมุมขวาบนตอนนี้เข้าทุกเซิร์ฟเวอร์เลย เป็นกิจใหม่นะครับผมซึ่งจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะพารีวิวกันทุกท่านทุกคนเลยนะครับก่อนจะไปชมฝากกดไลค์กด Subscribe เหมือนเดิมครับผมแล้วก็ขอฝากไว้ด้วยกับสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีนะครับผม
มาแล้ว Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่ สุดยอดเกมจอมยุทธเปิดให้เติมแล้วที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไวมีเงินคืนผ่อนได้ 24 ชั่วโมง มีเกมชั้นนำมากมาย เติมเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด 10 เดือน เติมไลน์มีทีมงานคอยดูแลจะปัญหาหรือโปรไหนก็ไม่ต้องกังวล เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้มีเงินคืนที่ Richman Shop
หยุดหยุดหยุดแต่เดี๋ยวก่อนนะครับผมก่อนจะไปชมคลิปฝากไว้ด้วยกับ Emulator ชั้นนำนะครับผม LD Player 9 Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือนั่นเอง เป็น Emulator ที่ไว้ใช้เล่นเกม Android บน PC นะครับ มีเวอร์ชั่นที่ใหม่ด้วยนะครับผมแล้วแรงที่สุดเลยในช่วงนี้นะครับ สามารถเล่นได้หลายเกมไม่ว่าจะเป็นเกมชั้นนำทั่วไปนะครับ และก็ตอนนี้ได้ปรับมาใหม่นะครับ เร็วแรงสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ภาพไหลลื่น แถมข้อดีก็คือ Emu นี้ได้รับความเชื่อถือจากผู้พัฒนาเกมหลายสำนักเลยนะครับ อย่าลืมโหลดไว้ด้วย LD Player 9 ใต้ description นะครับผม เอาละครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 14 นะครับผมเป็นวันวาเลนไทน์นั่นเองหรือวันแห่งความรักนะครับผมก็ วันนี้จะเป็นวันเกิดของผมด้วยนะครับ เป็นวันเกิดของเจ้าของช่องนั่นเอง แล้วก็อยากจะอวยพรพี่ๆทุกคนนะครับผมให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็อยู่คู่กับช่องของเราไปนานๆนะครับ จะได้มีคนดูคลิปผมนานๆแล้วผมได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เอาล่ะกิจวาเลนไทน์นะครับมีอะไรบ้างนะครับผมอย่างแรกครับเป็นรูปกุหลาบทางด้านขวาตรงนี้เลย ซึ่งมีระยะเวลาเพียงแค่ 2 วันเท่านั้นก็คือวันที่ 14 และ 15 นั่นเอง วันที่ 16 ก็จะหายไปแล้วเนาะสำหรับกิจตัวนี้ ซึ่งกิจนี้ครับไม่มีของแจกฟรีใดๆทั้งสิ้น จะเป็นกิจเสียตังค์ล้วนๆเลยนะครับผม ทางด้านซ้ายกันก่อนครับเป็นรูปตุ๊กตา love นะครับผม ไอ้เจ้าตุ๊กตาตัวเนี้ยเมื่อเราเติมเงินถึงยอดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นยอดใดก็ตาม ถ้าเราเติม 35 บาทครับเราจะได้ของ 3 ชิ้นนี้ไปเลย เติม 169 ครับจะได้ของ 3 ชิ้นนี้เช่นกัน ซึ่งการจะได้ของตัวนี้เราไม่สามารถเติมเกินยอดได้ ผมลองแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมกดรายวัน 69 บาทเนาะ ผมไม่สามารถรับ 35 ได้ ผมจะต้องกดซื้อแพ็ค 35 ตัวนี้เพื่อจะรับสิทธิ์ในการรับของตรงนี้เนาะ เอาละครับ เดี๋ยวไปดูของรางวัลดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ผมบอกเลยว่ามีของเด็ดแน่นอนนะครับ ชิ้นแรกครับในของ 35 นะครับ ถ้าคุณเวล60 กับ 99 นะครับ มันจะแบ่งเป็น 2 รางวัลก็คือ 60 99 กับ 100 ขึ้นไป ถ้า 60 99 คุณได้เพจสักคี อันนี้กล่องอาวุธอัพมังกรก็คือเป็นชิ้นส่วนเศษมังกรเนาะที่เอาไปยัดในอาวุธมังกรนะครับไม่ใช่อาวุธมังกรแต่อย่างใดนะอันที่2ก็จะเป็นยันคริสตัลกับเกาะอัพมังกรนะครับเป็นเม็ดนะครับถัดไปครับเป็นยันคริสตัลป้องกันนะครับผมกับหินฝึกบรรลุเซียนลึกลับ1เม็ดนะครับถามว่าคุ้มไหมถ้าเป็นเซิร์ฟใหม่ๆก็คุ้มอยู่นะหินฝึกบรรลุเซียนตอนนี้แรกๆมันจะหายากหลังๆมันจะมีเกลื่อนมากในตัวผมมีแทบจะล้นแล้วนะครับถัดไปครับ169 169ผมมองว่าคุ้มมากสำหรับคนที่เลเวล60ถึง99นะครับวิญญาณสว่างไสว20 เม็ดมันตกก้อนละ8 บาทนะครับผมถือว่าถูกมากๆนะครับแต่คนที่เลเวล100ขึ้นไปก็ไม่ต้องเสียใจครับได้หินเติมพลังวิญญาณอุปกรณ์เกียรติยศนั่นเองนะครับผมถัดไปครับก็เป็นเกาะเหมือนเดิมกับที่อัพสัตว์นะครับผมยันคริสตัลกับลึกลับ4เม็ดนะครับผมก็ไม่ได้หวือหวาเท่าไหร่เนาะสำหรับของเลเวล100ถัดไปครับ379ครับผมได้เป็นหินเติมพลังวิญญาณเหมือนเดิมนะครับผมเครื่องประดับเกียรติยศเลเวล100ขึ้นไปเนาะแล้วก็ผลึกเหล็กหลอม68อันสำหรับ60ถึง99อันนี้คนที่เลเวล100ลงไปเริ่มจะไม่คุ้มละแต่ถามว่าคนเลเวล100ขึ้นไปคุ้มไหมก็ยังไม่ค่อยคุ้มเรียกว่ากดแลกครั้งเดียวเพื่อเอาเจ้าตัว costume จะดีกว่าเนาะสำหรับตัว costume ตัวนี้ผมลองไปส่องดูหลายๆเซิร์ฟละไม่ค่อยสวยเท่าไหร่สำหรับตัวละครชายนะครับจะเป็นใส่ชุดสูทเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไว้ให้ส่วนตัวละครหญิงยังไม่เห็นใครใส่เลยน่าจะไม่สวยเนาะถ้าใครใส่แล้วอยากแชร์อยากให้คนดูก็สามารถบอกได้นะครับว่าเป็นประมาณไหนนะสำหรับตัวละครหญิงต่อไปครับ709ครับผมเป็นหินอปาน2นะครับผมแล้วก็เป็นเกียรติยศ 2,000 แล้วก็เป็นยันกันแตกนะครับ60ถึง99น่าเป็น61เนาะมหาราชถัดไปครับเป็นยันหยกนะครับผมป้องกัน60ถึง99แล้วก็หินฝึกบรรลุเซียนลึกลับ16เม็ดให้มาทำไมตั้ง16เม็ดอันนี้ผมอยากรู้อย่างเดียวให้ทำไม66เม็ดมันหลอมรวมเป็นอีกขั้นไม่ได้เนาะถัดไปครับ 1,060 แลกได้แค่ครั้งเดียวเนาะ จะได้เป็นเกียรติยศ 5,000 นะครับผมสำหรับเวล100ขึ้นไปแล้วก็ยันมหาราชบวก11นะครับผมแล้วก็ยันหยกอาวุธนะครับผมแล้วก็ผลึกลมปาน40เม็ดสำหรับคนเวล100เนาะ สำหรับตัวนี้ผมมองว่าถ้าเปิดเอาแค่ costume ถือว่าคุ้มอยู่นะได้โจมตี 1% เนาะโจมตีล่างโจมตีบน 0.5 รวมกันเป็น 1 พอดีนะครับเราไปดูในส่วนของแพ็คเติมเงินกันบ้างว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับเรื่องหวานๆนั่นเองนะฮะ เราดูสิ่งแรกเลยครับทั้งหมดจะมีอยู่4แพ็คเป็น169 549 1060 แล้วก็1690นะครับผม ซึ่งเจ้าตัวแพ็ค4แพ็คตัวเนี้ยถ้าพี่ต่ำกว่าเลเวล100จะเป็นอีกแพ็คหนึ่งเลยนะครับสำหรับคนที่เลเวล100ขึ้นไปนะครับก็จะเป็นแพ็คตามที่เห็นตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเลเวล100 up กันก่อนเนาะ แพ็คแรกครับ169 บาทจะมีที่ตัดทองคุ้มที่สุดส่วนตัวมองว่าอันนี้คุ้มที่สุดแล้วนะสำหรับ169นะครับผมถ้าซื้อตัวนี้ก็จะได้ของขวัญทางด้านซ้ายของที่ของแถมด้วยเนาะเอาล่ะครับถ้าไป 549 ส่วนตัวมองว่าของในนี้แล้วแต่ที่พี่ๆขาด ถ้าส่วนตัวผมมองนะ ผลึกตัวนี้คุ้มที่สุดครับ สว่างไสวนะครับผม ถัดไปครับ 1,060 บาท ราคาลดลงแล้วนะ แต่ก่อนมัน 1,600 นะครับสำหรับไอ้เจ้าตัว 20 เม็ดผงธนูเมฆยุทธนะครับผม ไอ้เจ้าตัวเนี้ยผมว่าผลึกลมปราณน่าจะคุ้มที่สุดละ ส่วนกล่องสุดท้ายจะเป็นกล่องเกาะนะครับผม เป็นต้าน damage เนาะ อันนี้ก็คุ้มเช่นกัน ถ้าใครอยากได้ก็สามารถกดได้นะครับ ส่วนตัวมองว่าอันนี้น่าจะคุ้มที่สุดแล้ว ถัดไปครับ 169 ได้ผงยุทธพัดโชคลาง อันนี้คุ้มครับ แต่ก่อนมันจะอยู่ที่ 3,290 เนาะ ตอนนี้เหลือแค่ 1,690 แล้ว ราคาลงมาเยอะจากแต่ก่อนแล้วครับ ในนี้โดยส่วนตัวมองแล้วนะครับ ที่ทำแล้วคุ้มที่สุดน่าจะเป็นเจ้าตัวนี้ครับ ตำราลมปราณเซียนครับ ไปอัพลมปราณเซียนก็น่าจะคุ้ม หรือจะเป็นตัวนี้ก็ได้ครับ ผลึกเหล็กหลอมแล้วก็ผ้าคลุมเหล็กหลอมนะครับผมได้ทั้งหมดอย่างละ 500 เลยนะ ถ้ากด 2 อันก็จะได้เป็นทั้งหมด 1,000 กดไปเพลินๆเลยสำหรับคนสายตีแฟชั่นนะครับ โดยส่วนตัวมองว่าประมาณนี้น่าจะคุ้มที่สุดแล้วสำหรับแพ็ก gift นะครับผมเทศกาลวันวาเลนไทน์เดี๋ยวเราจะไปดูต่ำกว่าเลเวล100กันว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าตาของแพ็กต่ำกว่าเลเวล100นะครับ จะมีแพ็ก35 169 379 และก็ 549 นั่นเองนะครับ อันแรกครับไม่ต้องถามเลยเหมือนกับทุกกิจกรรม EXP ดีที่สุดครับ จะได้เร่งตัวเองไปเวล100นะ หรือจะซื้อดองไว้ก็ได้ 10 อันนะครับ คุณก็จะมีกดแบบเหลือเฟือแต่ 69 ต่อวันมันก็ได้อะเนาะไม่จำเป็นต้องกดก็ได้ ถัดไปครับที่ตัดทองแน่นอน ของนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับ ที่ตัดทองคุ้มแน่นอนนะครับ ถัดไปครับ 379 ซื้ออะไรที่สุด ผมว่าวิญญาณสว่างไสวเยอะ อันนี้คุ้มสำหรับคนที่ยังเวลไม่ร้อยนะ สามารถดองวิญญาณสว่างไสวตัวนี้ได้ สามารถซื้อได้ ส่วนตัวมองว่าซื้อตัดทองสัก 3 ครั้งก็ได้นะครับ เพื่อได้รับวิญญาณสว่างไสวถึง 3 ครั้งนะครับ จะได้ประมาณ 60 เมตรนั่นเองนะครับ ถัดไปครับ 549 ก็มีเหมือนกันกับแพ็คที่แล้วนะครับ เป็นวิญญาณสว่างไสวหมดเลย บอกเลยว่าคนยังไม่เวลร้อยสามารถทำไร้พ่ายดองไปใช้เวล120สบายๆเลย หรือทำ110 ก็ได้ สว่างไสวแบบเบิ่มๆนะครับสำหรับเลเวล60 ก็ประมาณนี้ไม่ได้มีอะไรมากเนาะ เดี๋ยวตัดภาพไปที่เลเวล100กันต่อนะครับสำหรับเลเวล100นะครับก็จะมีประมาณนี้เลย ผมมองว่ากิจกรรมรอบนี้นะครับก็ไม่ได้ดีมากขนาดนั้น แต่ก็ดีกว่าไม่จัดอะไรเลยทำให้ปล่อยเกมเหงาๆเนาะส่วนตัวมองว่าก็เป็นกิจกรรมที่ดี ถ้าใครไม่เวล100ผมแนะนำว่าเติมก็ได้นะครับมันจะมีหลายแพ็คที่คุ้มอยู่ แต่สำหรับคนที่เลเวล100ขึ้นไป ถ้าไม่ใช่สุลต่านข้ามกิจกรรมนี้ไปเลยครับให้มีงบสักนิดนึงนะครับผมก็มาเล่นกิจกรรมนี้ได้นะครับเพราะผมมองว่ามันก็ไม่ได้แพงมาก แต่ก็ไม่ได้ถูกมากเช่นกันนะครับ ส่วนใครที่ดูคลิปมาถึงตอนนี้แล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม PWF Channel ต่อๆไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะอัปเดตกิจกรรมใหม่ๆสำหรับเกม Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปมาจนจบ แล้วก็ขออวยพรให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็ Happy Birthday to me นะครับผม ส่วนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ แล้วเจอกันนะครับ